สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจูนก็จะมารีวิวผิวหน้าให้ดูนะคะ เมื่อก่อนนี้หน้าจูนติดสารสเตียรอยด์นะคะ แพ้ครีมหนักมาก สิวขึ้นเต็มหน้าเลยค่ะ ตอนนี้จูนก็ใช้แบรนด์ EVE'S นะคะ ช่วยรักษาสิวอยู่ ตอนนี้จูนก็ใช้เจ้าตัวนี้ค่ะ เจ้าไบโอไมล์นะคะ ไบโอไมล์จะช่วยฟื้นฟูผิวหน้าให้จูนกลับมาแข็งแรงขึ้น ลดการระคายเคือง ลดสิว ลดการแพ้ แล้วสิวก็หายแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจูนใช้ไบโอไมล์ให้ดูนะคะ เนื้อครีมเขาเข้มข้นมากเลยค่ะ จูนใช้เป็นประจำทุกวันนะคะ ก่อนนอน ตื่นเช้ามาหน้าจะนุ่มมาก ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ ค่ะ นะคะ จูนก็จะให้ดูผิวหน้าใกล้ๆนะคะ สิวก็หายหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแต่รอยดำนะคะ รอยสิว นี่นะคะ ให้ดูชัดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ สิวไม่มีแล้วค่ะ ตัวนี้ค่ะ ไบโอไมล์ค่ะ